อันดับที่ ห้า เป็น Wasabi Whip นะครับ ตัวนี้จะสามารถฟาดซอมบี้ที่อยู่ข้างหน้าตัวมันเอง สอง ช่อง และข้างหลังตัวมันเอง สอง ช่อง เป็นพืชที่อัปเกรดจาก Bonk Choy นะ และเป็นพืชสายร้อนสามารถ warm nearby plants ได้ใน Frostbite Cave นะครับ และก็ไม่สามารถถูกทำให้แข็งทั้งจาก Freezing Wind หรือจากการโยน Snowball จาก Hunter Zombie อันดับที่ ห้า พืชที่แย่ที่สุดในเกม Plants versus. Zombies สอง นั่นก็คือ Missile Throw นะครับ ตัวนี้ก็แค่การอัปเกรดของ Banana Launcher ให้มีฤทธิ์เย็นสามารถ slow ซอมบี้ได้นะ damage ถือว่าอ่อน และถึงแม้ว่าจะสามารถดับไฟจาก Explorer Zombie Torchlight Zombie หรือ Prospector Zombie ได้ก็จริงเนี่ย แต่การ damage ถือว่าอ่อนมาก และก็ยังไม่คุ้มกับการเสียเงินเพื่อเติมพืชตัวนี้อยู่ดี อันดับที่ สี่ พืชที่ดีที่สุดในเกม PvZ ทู นั่นก็คือ Cauliflower นะ ตัวนี้นะครับสามารถ hypnotize สะกดจิตซอมบี้ให้กลับไปสู้กันเองได้แม้กระทั่งยักษ์กากันทัวนะครับทำให้พืชตัวนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวของเกมทั้งเกมที่สามารถกำจัดยักษ์กากันทัวได้ในตาเดียวเลยนะ ยักษ์กากันทัวที่ถูก hypnotize เนี่ยก็จะกลับไปทุบซอมบี้ตัวอื่นๆที่อ่อนแอกว่าในเลนของตัวเอง อันดับที่ สี่ พืชที่แย่ที่สุดในเกม PvZ ทู นั่นก็คือ Apple Mortar นะ ตัวนี้ damage ถือว่าอ่อนไม่คุ้มค่าที่จะเติมเงินซื้อพืชตัวนี้ ถึงแม้ว่าพืชตัวนี้จะยิงกระสุนได้ three lanes แล้วเนี่ย แต่ราคา Sun Cost ถือว่าแพงไปนะ มีตัวที่คุ้มค่ากว่าตัวนี้ ทั้งพืชฟรีแล้วก็พืชที่ต้องสะสม Seed Packet เอา อย่างเช่น Duck Robber ที่ combo กับ Moonflower นะ แล้วก็ Sticky Bomb Rice ถือว่าราคา Sun Cost เนี่ยถูกกว่าตัวนี้ และแถมดีกว่าตัวนี้อีกด้วยนะครับ จึงทำให้ตัวนี้ไม่คุ้มค่าต่อการเติมเงิน อันดับที่ สาม พืชที่ดีที่สุดในเกม PvZ ทู นั่นก็คือ Electric Pea Shooter นะ ตัวนี้นะครับสามารถยิง Electric Pea ผ่านซอมบี้ไป และ Damage ซอมบี้ไปในขณะที่ผ่านซอมบี้ตัวนั้น และยังมี Splash Damage ให้กับเลนบนและเลนล่างของ Electric Peas ที่ยิงอยู่ในเลนเลนนั้นด้วย และเป็นหนึ่งในไม่กี่ Pea Shooting Plants ที่จะไม่ถูกตอกกลับหมุนกลับจาก Jester Zombie ที่แย่ที่สุดอันดับ สาม ก็คือ Escape Route ตัวนี้ใช้งานยากและวุ่นวายนะ swap พืชไปมาไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เท่าไหร่ถ้าจะเติมตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะแปลงเป็น Potato Mine Primal Potato Mine Cherry Bomb Grape Shot ซึ่งดูแล้วจะเป็นพืชที่โจมตีแรงได้ก็จริงเนี่ย แต่คุณรู้ไหมครับว่ามีโอกาสเพียงร้อยละสิบที่ตัวนี้จะ despawn เป็น Grape Shot ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะเติมตัวนี้ อันดับที่ สอง ก็คือ Grape Shot นะ เป็นองุ่นระเบิดที่จะกำจัดซอมบี้รัศมีสามคูณสามนะครับ แถมยังมีลูกองุ่นที่จะเด้งไปเด้งมา damage ซอมบี้ในจุดอื่นๆได้อีกนะครับ ตัวนี้ถ้าเราปลูกไว้ณตำแหน่งช่องเดียวกับ normal Gargantua พอดีเนี่ย ก็จะสามารถกำจัด normal Gargantua ตัวนั้นไปได้เลย อันดับที่ สอง ที่แย่ที่สุดในเกม PvZ ทู นั่นก็คือ Toadstool นะครับ ตัวนี้แต่ก่อนดีกว่า Chomper นะ แต่เมื่อ Chomper ถูก buff พร้อมกับ Snow Pea และ Torchwood เนี่ยทำให้ Chomper สามารถกินซอมบี้ได้มากกว่า หนึ่ง ตัวก่อนเคี้ยว และเวลาเคี้ยวก็ลดลงเหลือ สิบเจ็ด วิ เมื่อ Chomper อยู่ในเลเวลที่ หนึ่ง นะ แต่ Toadstool ไม่ได้ถูก buff ไปด้วยทำให้ Toadstool กินซอมบี้ได้ทีละตัวก่อนเคี้ยว และเวลาเคี้ยวก็นานกว่า ถึงแม้ว่าจะต่างกันกับ Chomper ตรงที่ให้ sun มาเมื่อกินซอมบี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่คุ้มไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเติมตัวนี้ เพราะมี premium plant อีกหลายตัวที่ดีกว่าตัวนี้นะครับ และอันดับที่ หนึ่ง นะครับ MoneyPremiumPlants ที่ดีที่สุดในเกม PvZ ทู นั่นก็คือ Cold Snap Dragon นะ ตัวนี้สามารถพ่นควันเย็นออกมา damage ซอมบี้ได้ในรัศมีสองคูณสามด้านหน้าของตัวมันเองนะครับ ซึ่งควันเย็นเนี่ยจะสามารถชะลอซอมบี้ได้นะ สามารถที่จะดับไฟจาก Frostbite Zombie Explorer Zombie และ Prospector Zombie ได้ และจะ Immune to Frost นะ ก็คือไม่สามารถถูกทำให้แข็งได้ ทั้งจาก Freezing Wind ใน Frostbite Cave หรือจากการโยน Snowball ของ Hunter Zombie ใน Frostbite Cave หรือใน Modern Day ด่านอื่นๆ นะครับ ก็คือไม่สามารถถูกทำให้แข็งได้เลยเนี่ย ดีอย่างยิ่งที่จะปลูกไว้ด้านหลัง Slider Tile เพราะจะสามารถ Damage และ Slow Zombie ได้ในบริเวณกว้างถ้าเราปลูก Cold Snap Dragon ไว้หลายตัว ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนในหลาย ๆ แอปทั้งแอปแดงแอปน้ำเงินอวยตัวนี้กันนักหนา ทั้งที่ตัวนี้ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากให้ sun เรามาฟรี ๆ เท่านั้นเอง